หัวหอม โอ้ อีปูหลายอยู่ตัวนี้ สวัสดีพี่น้องป้องปาย พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้สิพามากินส้มตำคือเก่านะครับ ก็สิมีซิกเนเจอร์ของเฮา หัวหอม สิลองกินเบิ่งเป็นจั่งใด แล้วก็มีมะระนะครับ มะระเฮากินว่างๆ นะครับ มันเหลือมาครึ่งหนึ่ง มาใส่แคบหมูลงไปครับ เพิ่มซิกเนเจอร์ความกรอบให้มัน หมูกระจกครับผม นี่ แล้วก็สิมีข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่านะครับ มาซิมเบิ่ง มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ มะระ มันอยากสิเหี่ยวแหละ เบิ่งข้างใน มะระ แซ่บๆ ครับผม แซ่บๆ เหมือนกันครับ เม็ดกระถินหลายๆ เลย บอกให้ใส่หลายๆ เน้นๆ เขาเอิ้นว่าต้นหยัง ต้นกระเทียมบ่ น่าสิแม่น ครับ หัวหอม โอ้ อีปูหลายอยู่ตัวนี้ ครับ หัวหอม หวาน โอ้ พริกแดงๆ เลยครับ ตัดคมด้วยมะระ แคบหมู สดน้ำเนาะ แบบ มา พร้อมกัน หาข้าวหาน้ำมากินนำกันครับ แม่บ้านมานำอยู่ แต่เราบ่อยากออกกล้อง มันแคบ <laughs> แบ่งไว้ให้ครึ่งหนึ่ง หวาน มะระ จัด มา อีกจักคำ ก่อนปิดกล้อง อู้ มีแต่พริกแดงๆ เลยครับ เดี๋ยวจ่งไว้ให้แม่บ้านกินครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันที่คลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าสิมากินหยัง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ตำส้มคือเก่าแหละ <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย